สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับอาจารย์มันตราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่มีการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้อาจารย์นะครับ อาจารย์จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าฟ้าประทานให้เราได้มาเจอกันนะครับ วันนี้อาจารย์มันตราเนี่ยจะมาดูให้ในเรื่องของเนื้อคู่ ว่าเนื้อคู่ของท่านเนี่ยจะเป็นคนแบบใด นะครับ โดยในการทำนายในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีการสับไพ่นะครับ แล้วเลือกเป็นทั้งหมดสามกองนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และก็กองที่สาม นะครับ โดยในแต่ละกองเนี่ย เวลาอาจารย์สับไพ่เสร็จแล้วเนี่ย หนึ่งกองอาจารย์จะหยิบทั้งหมดสี่ใบ ในการทำนายว่าคู่รักของท่านจะเป็นคนยังไง นะครับ พออาจารย์หยิบเสร็จปุ๊บ ขอให้ท่านเลือกกองตามแหวนเพชรที่อาจารย์วางเอาไว้นะครับ ทั้งหมดสามกอง และให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ว่าท่านอยากได้กองไหน เสร็จแล้วอาจารย์จะทำนายให้ทีละกอง นะครับ ว่าในแต่ละกองเนี่ยจะได้คู่รักแบบไหน นะครับ ก่อนอาจารย์ทำนายก็ขอบคุณมากๆที่กดไลค์และกดติดตามอาจารย์นะครับ ที่ทยอยกดไลค์กดติดตามกันมานะครับ แล้วอาจารย์ก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เราเริ่มทำนายกันเลยนะครับ อ่ะอาจารย์จะสลับนะครับ อ่ะ แล้วอาจารย์ก็ตัดไพ่นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์จะเลือกไพ่ทั้งหมด หนึ่งกองสี่ใบ นะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะครับ อ่ะ อาจารย์จะเลือกกองแรกก่อนนะครับ ใบที่หนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ สำหรับกองที่หนึ่ง ต่อมากองที่สองนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ สำหรับกองที่สอง ตั้งจิตอธิษฐานสำหรับกองที่สามนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ การที่อาจารย์ใช้อัญมณีที่เป็นเพชรนะครับ ในการที่เอาแหวนมาตั้งเนี่ย เพื่อจิตของเราจะได้สื่อถึงกันได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะพวกอัญมณีเนี่ย การที่เราใส่หรือการที่เราได้เห็นมันจะมีสิ่งดึงดูดนะครับ เพื่อให้เราได้มาเจอกัน นะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้ท่านเลือกกองหรือยังครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะครับ เมื่อท่านเลือกกองแล้วนะครับ อาจารย์จะทำนายไล่ตั้งแต่กองที่หนึ่งนะครับ ว่าเนื้อคู่ของท่านจะเป็นเช่นไรนะครับ กองที่หนึ่งนะครับ อาจารย์จะวางไว้ก่อนนะครับ กองที่หนึ่งนะครับ ไพ่ที่ได้ เนื้อคู่ของท่านนะครับได้ไพ่ The Sun จะเป็นคนดีนะครับนะจะเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะครับเพราะว่าได้ไพ่ The Sun เป็นรูปเด็กขี่ม้าเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะครับแต่ถามบอกว่าเขาเนี่ยอ่อนโยนขนาดไหนอ่อนโยนมากเพราะว่าได้ตัวของควีนทั้งสองอันนะครับควีนหมายถึงราชินีราชินีก็หมายถึงความอ่อนโยน แล้วได้ราชินีถือถ้วยเป็นคนที่เข้าถึงจิตใจคนได้ง่ายเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะ Queen of Wands ก็มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ง่ายหมายความว่าเป็นคนคุยง่ายเป็นคนเข้าหาง่ายเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับโดยแฟนของคนนี้อาจจะมาจากเพื่อนเพราะท่านเห็นไหมครับเนี่ยไพ่เนี่ยมีคนยื่นถ้วยมาให้นะครับเนี่ยไพ่หกถ้วยนะมีคนยื่นถ้วยมาให้มีความสัมพันธ์มาให้หมายความว่าแฟนของท่านอาจจะได้มาจากคนใกล้ชิดอันนี้คือกองที่หนึ่งนะต่อมากองที่สองนะครับนะแหวนที่ท่านเลือกไว้นะครับอาจารย์จะเปิดนะครับกองที่สองเนี่ยลำบากหน่อยเพราะอาจารย์บอกว่าเนี่ยทำนายเรื่องความรักแต่ท่านเนี่ยดันมาได้ไพ่ตัวนี้ไพ่ Hermit ไพ่ Hermit คืออะไรเขาเรียกว่าไพ่ฤาษีไพ่สันโดษแปลว่าท่านตอนนี้อาจจะต้องอยู่คนเดียวไปก่อนนะถ้าเราไปดูตามตำราไพ่เลยถ้าท่านเอาของอาจารย์ไปดูหรือว่าอะไรไพ่ Hermit เป็นไพ่ที่คนโสดน่ะพูดง่ายๆนะครับโสดเพราะอะไรเพราะเราคิดเยอะซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมครับไพ่สี่เหรียญเป็นคนคิดเยอะคิดมากต้องการที่คนที่ต้องการได้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยได้ไพ่สี่ไม้เท้าต้องการได้คนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันเป็นเส้นชัยชัยชนะต้องการคนที่เป็นผู้นำแล้วก็ควบคุมอารมณ์อยู่หายากนิดหนึ่งนะถ้าได้ไพ่ที่สองเนี่ยรอก่อนยังอาจช่วงนี้อาจจะยังโสดอยู่นะครับนะก็รอสักนิดหนึ่งนะครับแล้วมาดูกับอาจารย์ใหม่กดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับนี่คือใบที่สองชุดที่สองต่อมาชุดที่สามอ่าชุดที่สามเนี่ยถามบอกว่าเนื้อคู่ของท่านเนี่ยจะเป็นผู้นำนะ King of Pentacles เนื้อคู่ของท่านจะเป็นผู้นำเป็นคนที่มีฐานะ นะอายุมากหน่อย อาจจะมากกว่าท่านนะครับเป็นคนที่มีฐานะ แต่เป็นคนที่วิตกจริตขี้หงุดหงิดง่าย นะเพราะเนี่ยได้ไพ่ห้าถ้วยเป็นถ้วยล้มอยู่ และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ดาบเนี่ยมันเราหมายถึงอุปสรรคแต่ดาบแล้วมีมงกุฎอยู่ข้างบนเนี่ยหมายความว่า เป็นอุปสรรคที่เขาผ่านมาแล้ว ที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้ว นะอาจจะอายุมากกว่าท่าน ในกรณีถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอายุมากกว่าหมด นะครับเนี่ยเพราะได้ The Empress นะเป็นจักรพรรดินี นะหมายความว่าเขาเนี่ยจะคอย support ท่าน ดูแลท่าน เป็นผู้นำให้ท่าน นะครับได้แบบนี้ถามว่าดีไหมดีได้คนที่คอยดูแลได้คนที่เอาใจใส่ นะครับได้คนที่มีฐานะการเงินที่ดี นะครับเป็นคนที่คอยพาเราไปในทาง ที่ดีอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาอาจจะวิตกกังวลเป็นคนที่เครียดนะครับเป็นคนที่เครียดคิดเยอะคิดมากแต่ถามว่าดีกับเราไหมดี นะครับโอเคนะครับนี่ก็คือไพ่สามกองนะครับที่อาจารย์ทำนายว่าคู่ครองของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับนะถ้าท่านถูกใจที่อาจารย์ทายนะครับ ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่มีคนกดไลค์กดติดตามอาจารย์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ